มันก็ขึ้นมาจนได้ ผมฉันโอ้ยผมฉันแล้วยกปีก ยกปีกไม่ได้ให้จับน้ำจับทำไมเอากินน้ำเออกินน้ำกางปีกแล้วบิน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  พัดเหมือนพัดเลย หนูจะไปไหนอะลูก หันหลังด้วยอะ อือเกี่ยวผมขึ้นมามีผมอีก ผมช้างไก่ย่าง มองอะไรวะมองสายไฟ เอายัง สามสี่ฮัลโหลสวัสดีค่ะมาพบกับกุ๊กกิ๊กช่องกิ๊กหม่าล่าแล้วนะคะก็หลังจากที่ห่างหายไปนานแล้วทุกคนคิดถึงทุกคนคิดว่ากิ๊กเลิกทำใช่ไหมไม่ไม่เลิกนะคะแล้วก็ยังไม่ตายนะคะแล้วก็วันนี้ค่ะทุกคนกิ๊กก็จะมาทำคลิปหัวข้อเกี่ยวกับการอาบนํ้านกในหน้าหนาวนะทุกคนว่าเขาอาบกันยังไงนะซึ่งวันนี้ก็สถานที่ก็คืออยู่ที่บ้านใหม่ที่ต่างจังหวัดนะเราก็จะมาอาบนํ้านกกันไก่ย่างเนี่ยมันปกติเวลาอาบน้ำอ่ะทุกคนก็จะเห็นใช่ป่ะว่ากิ๊กจะออกไปข้างนอกไงแต่อันนี้คืออากาศหนาวแบบหนาวมากอะลมโกกมากเลยอ่ะเออเอามันไปอาบข้างนอกก็แรงนกจะหนาวนะก็เลยเนี่ยวันนี้มาอาบในห้องน้ำซึ่งจะทำยังไงให้นกมันยอมยืนที่พื้นห้องน้ำมันไม่ยอมอ่ะมันกลัวมั้งเนี่ยแล้วเอียงดูอะไรอะลูกเอียงดูสายไฟ นู่นแน่นกเขากรูจุ๊บ มาเราไปอาบน้ำกันดูดิมันไม่ยอมลงอ่ะพอจะจับขามันมันจะกัดแบบ ไก่จ๋า อ่ะไป อันนี้ก็คือน้ำอุ่นนะทุกคนเราก็จะให้นกเนี่ยอาบน้ำอุ่น การอาบน้ำนกก็ไม่ยากหรอกก็ทำเหมือนเดิมอ่ะก็เปิดน้ำอุ่นไงเข้าใจไหมน้ำอุ่นนะไม่ใช่น้ำร้อนคืออาบน้ำร้อนเนี่ยก็อาบได้แต่ว่าเราจะทำเมื่อตอนที่เราไม่มีอะไรกินนะโอ้ยขี้มูกไหลเราทำน้ำจิ้มแล้วก็กินได้เลยนะมาไก่ย่างมาเร็วลงมาลูก ลงไปยืนที่พื้นหน่อย ลงไปยืนที่พื้นหน่อยเร็ว ลงไปยืนที่พื้นสิ เออ ฉันเหมือนมีแบบตัวอะไรติดอยู่ตรงเนี้ยอ่ะยืนบนชักโครกก็ได้อ่ะ อืม ชักโครกก็ไม่เอา แล้วเราจะอาบยังไงอ่ะคืออาบบนตัวเราเหรอที่เรามาถึงจุดไหนอ่ะที่แบบเราจะต้องอาบน้ำกันนกคือเรามีห้าพันซับอ่ะเราแก้ผ้าอาบน้ำกันนก
ถ้า
ฮะ
แสนซับแล้วกุ๊กกิ๊กจะ
แสนซับ
จะอาบน้ำกับนก
อาบน้ำเหรอ ไก่ปะเสียเวลามามากแล้วแต่เธอเนี่ย มันไม่ยอมลง นกไม่ยอมลงเธอก็ไม่ยอมอาบอ่ะให้เจ้าของสั่งการ โอ้ย เอางี้นะทุกคนในเมื่อกิ๊กทำไม่ได้ต้องให้เจ้าของใช้ไม้แข็งนะโดยการยืนบนชักโครก มันก็ขึ้นมาจนได้ เก่งเว้ย บินขึ้นมาด้วยไปโอ้ยโอ้ยผมฉันโอ้ยผมฉันโอ้ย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 อย่าเพิ่งนะ โอ้ยยืนเซ โอเคเปิดน้ำเลยค่ะ เทสน้ำก่อนนะจ๊ะรอก่อนนะจ๊ะลูกนกจ๊ะอันนี้เป็นต่างจังหวัดมันก็เป็นน้ำบาดาลด้วยทุกคนมันก็อาบได้แหละ เดี๋ยวรอสักพักนึงก่อนค่อยให้มั่นใจว่าน้ำคงที่ไม่งั้นเดี๋ยวนกจ้า ดึงขากางเกงด้วย กัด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 ยกปีกหน่อยยกปีกยกปีกนี้หน่อยยกปีกแล้วยกปีกยกปีก ถูขามัน ถูขามัน ถูขามันเนาะ อ่า อ่า หนีไม่ได้แล้ว กางปีกหน่อย ตอนนี้นะคะนกของเรากลายเป็นลูกเป็ดแล้วนะคะ ยกหน่อย หัวล้านไม่ยอมด้วย อืม ยกแข้งยกขาจับน้ำด้วยอ้าวจับได้ไหมน่ะ อะไรอะน้ำอะจับอะ จับน้ำจับได้ไหมอะ คือขนไก่ย่างมันมีคุณสมบัติกันน้ำอะ นานมากกว่าจะเปียกเนี่ยดูดิ มันไม่เปียกเลยอะ ยกปีกหน่อยยกปีกแล้วยกปีก ยกปีกไม่ได้ให้จับน้ำจับทำไมเอากินน้ำเออกินนะอร่อยไหม หย่อยไหมหย่อยไหมหย่อยก็จะเอาจับน้ำ <laughs> จับ ไก่ เรา present ว่าเธอเป็นนกที่ฉลาดเธอจะจับน้ำทำไมอ่ะกินจับแล้วก็กินอ่ะจับน้ำจับน้ำจับน้ำอืม ยกขาข้างหนึ่งอะ มาขนไม่เปียกเลยวะ เพลินอ่ะเพลิน อ่ะเอายัง ล้างตูดด้วยนะตูดสกปรก เว้ย อย่าเอาสายสิ
ไปแล้วไปแล้ว
เอ้า อย่ายุ่งกับสายหนีเหรอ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  ยกสูงสูงดีกว่า จับน้ำจับน้ำเงียบ เงียบเงียบ ไก่ย่าง
ฝั่งนี้เป็นเครื่องบินแล้ว
กลางปีกแล้วบิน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  พัดเหมือนพัดเลย นี่เขาเรียกว่ากายกปีกยกปีกยกปีก โชว์ดินกเขาโชว์ กลาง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 นกยุงเร็ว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 แพ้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  ได้แค่เนี้ย เหมือนเป็ดไหม ดูหน้าตอนเปียก กลม ใครอยากกินซาลาเปาไหมคะกลมดิกเลย จามด้วยเสร็จแล้ววัยรุ่นไม่อาบน้ำนานไปเอาไม่ให้จับตัวเอาน้ำสะอาดไม่ให้จับหรอ เดี๋ยวเราเอาออกไปทำให้แห้งกันนะคะทุกคนงึกเลยอุ้ยอุ้ยหนาวหนาวหนาว นกหนาวนกหนาวอุ้ยสั่งงึกงึกเลยสั่งงึกงึกเลย สวัสดีเร็วสะบัดเร็วสะบัดเออดีมากโอ้โอ้นกหนาวนกหนาวไปไปที่คอนไปดูไป โอ้ยหนูหนาวหนูหนาวโอ้ท่านงึกงึกเลยไป มองอะไร นี่นะทุกคนหลังจากที่อาบน้ำเสร็จนะเดี๋ยวเราก็จะเอานกอ่ะออกไปผึ่งแดดลำไรลำไรด้านนอกเว้ยซึ่งขนนกเนี่ยพออาบน้ำปุ๊บอ่ะมันเปียกใช่ป่ะมันเปียกแล้วอ่ะนกมันก็จะไม่บินอ่ะเพราะว่าก็คงเป็นเกี่ยวกับขนมันหนักแหละก็ก่อนเอาไปตากอ่ะเดี๋ยวกิ๊กจะใช้นี่เช็ดก่อนซับน้ำนะมา อาการยกปีกนะซับน้ำ ไม่เอาไม่กินทิชชู่เลย อ่ะ ซับให้มันพอจะแห้งก่อนเพราะเดี๋ยวนกไม่สบาย มันไม่ยอมแล้วเนี่ย ตึกเจ็ดตึกเจ็ดตึกเจ็ด ตึกเจ็ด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 อ่ะซับต่อ อ่ะซับตรงตูดด้วย เดี๋ยวเป่าให้ไก่ย่างมา คนต้องดูจากฝั่งเนี้ยดูจากฝั่งนี้ดิมาหนึ่งสองสาม Oh no! นกจะอ้วกปะเนี่ย แห้งแล้ว อ่ะ พอแล้วทุกคนก็งั้นอ่ะเดี๋ยวเอามันออกไปตากข้างนอกออกไปนอกบ้านซะ มันขี้
เอาเลอะปะ
โอ้โห อย่าถามถามว่าเครื่องซักผ้าอยู่ไหนดีกว่า สะใจเหรอเฮ้าเฮ้า ขึ้นไป
ไปเลย
ตากลม ร้องทำไม ร้องทำไม อยู่ในทุ่งกว้างอะร้องอะใหญ่เลยอะ ตักลมไปอยู่คนเดียวนะ อยู่คนเดียวนะ ไม่ต้องมาเรียกชื่อ นี่นะทุกคนก็เอาไปไว้ที่บันไดเหล็กนะก็ผูกเชือกแล้วก็ในในเชือกก็มีเป็นโซ่อยู่นะเพราะว่าไม่ให้มันหลุดอะเป็นเขาเรียกว่าอะไรวะเป็นลวดแข็งๆอะแล้วเราก็คอยเฝ้านะจนกว่าไก่จะแห้ง เออกูรู้แล้วอ่ะอยู่ใกล้ๆกันเอาล่ะทุกคนสำหรับคลิปวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะก็อย่าลืมนะเดี๋ยวคลิปอันเนี้ยกิ๊กจะไปต่อเว้ยเป็น part สองเพราะว่ามันยาวมากนะก็เนี่ยเดี๋ยวจะมายืนตากลมกับไก่นะรอให้ไก่แห้งแล้วก็พูดคุยเล่นกับนกนะก็ไว้ไปดูกันใหม่คลิปหน้านะสำหรับวันนี้มีเพียงเท่านี้ค่ะอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งให้กุ๊กกิ๊กด้วยนะคะเป็นกำลังใจให้กันด้วยค่ะก็ไปเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย